ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ในภาวะที่มีโรคระบาดอย่างนี้ เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่งผลให้หลายๆคนตกงาน เป็นหนี้เป็นสิน บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตาย เพราะหาทางออกไม่ได้ นาทีนี้นอกจากจะต้องหาเงินใส่ปากใส่ท้องแล้ว ยังต้องดูแลรักษาสภาพจิตใจให้แข็งแกร่งมีสติ ต่อสู้กับโรคระบาดที่ทั้งทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจ เรียกว่ากระหน่ำกันครบเซต จน เจ็บ เครียด วันนี้เรามีเลขต้องห้ามมาบอกกัน หากใครมีในเบอร์โทรศัพท์แล้ว อาจทำให้คุณซวย โดยอาจารย์นิติกฤต ยิ่งคนที่มีเลข 01 ในเบอร์มือถือ ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเลขนี้ส่งผลให้มีปัญหาทางจิต ถึงขั้นฆ่าตัวตาย มีครั้งหนึ่งที่อาจารย์ไปออกรายการทีวีแห่งหนึ่ง พิธีกรเอาเบอร์โทรแฟนมาให้ดู และบอกว่าแฟนชอบบอกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย พิธีกรคนนี้ต้องนอนกอดแฟนไว้เพื่อปลอบไม่ให้แฟนฆ่าตัวตาย พอขอดูเบอร์แฟนถึงกับได้รู้ว่าเขามีเบอร์เลข 01 ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอยากจะฆ่าตัวตาย และนอกจากนั้นแล้ว เบอร์ของเขา7ตัว ล้วนเป็นกลุ่มเบอร์สีแดงเกือบทั้งหมด ซึ่งการที่มีเลขสีแดงเยอะ มันจึงกลายเป็นศูนย์รวมแห่งความเครียด ความซวย และความทุกข์ ซึ่งในตารางตัวเลขมือถือเบื้องต้น แบ่งออกเป็นกลุ่มตัวเลขสีเขียว คือกลุ่มตัวเลขมงคล ตัวเลขปลอดภัย และกลุ่มตัวเลขสีแดง คือกลุ่มตัวเลขต้องห้าม ห้ามมีในเบอร์มือถือเป็นอันขาด ข้อแรกเลยเลข0เป็นเลขที่ไม่ควรมีอยู่ในเบอร์มือถือ ไม่ว่ากรณีใดๆ เป็นพลังตัวเลขด้านอาเพศ ผันผวน พูดผีวิญญาณ ผู้ที่มีเลขนี้อยู่จะเป็นคนที่มีความกังวล ลังเลสงสัย หมกมุ่น เก็บตัว เก็บกด มีอาการซึมเศร้ารุนแรง นอกจากนั้นแล้วเลข0ยังทำให้มีปัญหาการสื่อสารกับคนใกล้ชิด เคยเจอคนที่มีเลข0หลายตัว ปรากฏว่าเขาจะเป็นคนที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ในครอบครัว เขาไม่คุยกับพ่อแม่ และเมื่อศูนย์ไปผสมกับเลขใด ก็จะส่งผลเสียไปตามกำลังตัวเลขนั้นๆ 01 จะมีปัญหาไมเกรน ปวดกระบอกตา ดวงตา ทำคุณคนไม่ขึ้น 02 เสียเงิน ทรัพย์จาง แต่มีมุมดี คือเป็นคนใจอ่อน แต่ใจอ่อนทีไรก็ไม่ได้ตังคืน 03 มีอารมณ์โมโหร้าย คลั่งขึ้นมาสามารถใช้มีดทำร้ายคนอื่นได้ โมโหแรงทุบโต๊ะ เลขพวกนี้จะอยู่ในเบอร์มือถือ จะทำให้อารมณ์พุ่งพล่าน พอมีการเปลี่ยนจากเบอร์สีแดงเป็นสีเขียว จะกลายเป็นคนใจเย็น 04 มักจะรู้เรื่องความลับชาวบ้าน อยู่เฉยๆ มักจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง และมักมีปัญหากับโรคทางเดินอาหาร ช่องท้อง 05 จะเป็นโรคองค์รวมทั้งร่างกาย แต่เลข0จะกระตุ้นมะเร็งเนื้องอก 06 ความรักไม่ดีและเสียเรื่องเงิน 07 เป็นกลุ่มเลขที่จะทำให้มีความเก็บกดซึมเศร้า เพราะ 07 เป็นตัวแทนอมทุกข์ พูดอะไรไม่ได้ แบกรับภาระเครียดรุนแรง 08 ติดเหล้า ติดสิ่งมึนเมาได้ง่าย ทำให้เสพบ่อย หลายคนที่มาให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์ให้คนใกล้ชิด เพราะมีปัญหาเช่น แฟนติดเบียร์ คุณพ่อติดเหล้า ซึ่งเขาเหล่านี้มีตัวเลขนี้อยู่ในเบอร์ พอเอาตัวเลขกลุ่มนี้ออก ทำให้เสพน้อยลง พอเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็มารายงานผลว่า สามีติดเบียร์กินทุกเย็น แต่ตอนนี้ไม่กินแล้ว เขาเลยกลับไปถามสามีว่าทำไมไม่กิน เขาก็บอกว่าความรู้สึกอยากจะกินมันไม่มี ทีนี้เรามาดูกลุ่มตัวเลขที่ดึงดูดทรัพย์ ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย โดยคนที่ค้าขายดีประสบความสำเร็จ คนเหล่านี้ก็มักจะมีลักษณะคือยิ้มเก่ง พูดจาเพราะ มีทักษะในการสื่อสารที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเสน่ห์ให้คนสนใจ ซึ่งจะเป็นกลุ่มของตัวเลขมหาเสน่ห์ คือ 24 42 26 62 36 63 46 64 และ 66 อยากรวยอยากหาเงินได้เยอะๆ จึงต้องมีเสน่ห์เป็นที่ตั้ง ความมีเสน่ห์จะเปิดโอกาสให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สำหรับการถอดรหัสเลข 3663 พลังเลขคู่นี้ส่งเสริมให้ผู้ใช้เสน่ห์แรงมาก ทำให้ผู้ใช้สวยเลือกได้ มีรายได้ดี หาง่ายใช้คล่อง ไม่มีจนไม่มีอด มีคนพร้อมให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะเพศตรงข้าม ขนาดขายของไม่ง้อลูกค้ายังขายได้ ถอดรหัสเลข 4664 เลขคู่นี้ถือเป็นเจ้าแห่งความอ่อนหวาน มีความร่าเริงแจ่มใส สนุกสนาน ช่างเจรจา อ่อนโยน ฝักใฝ่ในศิลปะ รักสวยรักงาม โรแมนติก พูดเพราะ เอาใจเก่ง เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย เป็นที่รักของผู้คน หาเงินเก่ง ทำมาค้าขึ้น สามารถสร้างรายได้หลายทางพร้อมๆกัน แต่บางทีก็สโลไลฟ์เกินไปในบางเรื่อง ถอดรหัสเลข 66 ส่งเสริมด้านความอ่อนหวาน น่ารัก มองโลกในแง่ดี อารมณ์สุนทรี รสนิยมดี รักสวยรักงาม เข้าใจศิลปะ อารมณ์ดีเหมือนคนไม่มีทุกข์ เจ้าสำราญ มีโชคและทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆ หาเงินเก่งใช้คล่อง เสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากมาย ทำให้ต้องระวังเรื่องรักๆใคร่ๆ รักซ้อน เลขนี้ถึงจะมีเสน่ห์มาก แต่ก็ต้องระวัง เรื่องความมือเติบ ใช้จ่ายมาก ตามใจตัวเองจนเคยตัว ต้องรู้จักควบคุมตัวเอง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีกลุ่มเลขของคนที่มีเสน่ห์ อ่อนหวาน และมีเสน่ห์ด้านวาจา ถอดรหัสเลข 2442 เป็นเลขเมตตามหานิยม เป็นที่รักของคนทั่วไป มีความน่ารักอ่อนหวาน ช่างเจรจา ใจดีเอื้อเฟื้อ มนุษยสัมพันธ์ดี ชอบเข้าสังคม มีเสน่ห์อย่างแรง แถมยังเก่งงาน หาเงินทองรายได้ดีต่อเนื่อง มีโชคลาภเงินทอง เพราะเข้าถึงจิตใจผู้อื่น ทำให้ประสานงานได้ยอดเยี่ยม จูงใจเก่ง มีวาทศิลป์ ถอดรหัสเลข 2662 วาจาเป็นทรัพย์ มีเสน่ห์ทางคำพูด มักมีคนขอคำปรึกษา ปลอบใจเก่ง ใครได้คุยด้วยแล้วจะสบายใจ สามารถเข้าถึงจิตใจคนอื่นได้ ทำให้คนรอบข้างหลงไหลใกล้ชิด จะมีรายได้จากคำพูด มีคำพูดเป็นอาวุธ พลังตัวเลขมันสัมพันธ์กับพลังงาน และพลังงานมันทำให้จิตของคน คลื่นสมองของเรามันเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยนไปตามพลังงาน ฉะนั้นแต่ละพลังงานจะมีคลื่นพลังงาน คลื่นความรู้สึกแตกต่างกัน เลขที่อยู่ในกลุ่มสีแดง ซึ่งเป็นกลุ่มต้องห้าม จะทำให้เกิดคลื่นความถี่ที่ไม่ดี มีพลังงานด้านลบ เราเอาพลังด้านลบใช้กับตัวเอง ชีวิตมันเลยแย่ลงเรื่อยๆ แต่พอรู้ความจริงแล้ว มาเปลี่ยนเป็นเบอร์สีเขียว ก็จะรับพลังงานสดใสในด้านบวก ปรากฏว่าพลังงานสีเขียวทำให้เบาในสิ่งมึนเมา บางคนติดการพนันมาก พอใช้เลขกลุ่มสีเขียวก็จะเบาน้อยลง แต่จะยึดแค่เรื่องเบอร์มือถือมาเปลี่ยนนิสัย 100% เลยคงไม่ได้ เพราะมันจะมีกลุ่มคนที่เห็นชัดๆ2กลุ่มคือ กลุ่มที่รับคลื่นความถี่ได้เร็ว คนพวกนี้จะสัมผัสพลังงานได้เร็ว เช่น เวลาพาไปศาลเจ้าจะรู้สึกขนลุก ในขณะที่บางคนบอกไม่รู้สึก เพราะโครงสร้างสมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนรับได้เร็ว เช่นเดียวกันเมื่อคลื่นความถี่มันเปลี่ยน พลังงานมันเปลี่ยน ความรู้สึกมันเปลี่ยน จิตใจก็จะเปลี่ยน เมื่อมโนกรรมเปลี่ยน หรือจิตใจเราเปลี่ยน วจีกรรมก็จะเปลี่ยน กายกรรมก็จะเปลี่ยน คือใจเปลี่ยน คำพูดเปลี่ยน การกระทำมันก็จะเปลี่ยน ฉะนั้นเมื่อพลังงานเปลี่ยน จิตใจเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน มันก็จะเปลี่ยนกรรม เพราะการกระทำที่ไม่ดี ที่เคยโมโหร้าย กินเหล้าเมา พูดจาไม่ดี แต่เปลี่ยนเป็นคนที่มีเหตุ มีผล มีเสน่ห์ พูดจาดีมากขึ้น กรรมมันก็เลยเปลี่ยน ฉะนั้นถ้าอยากพลิกชีวิตด้วยตัวเลข กลุ่มเลขสีแดงทิ้งมันไปซะ แล้วไปหากลุ่มตัวเลขสีเขียวมาใช้ ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายว่าเดินไปหาซื้อแล้วจะเจอ เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่น้อยนิด แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรค ถ้าท่านรู้จริงและพยายาม สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณเนื้อหาดีๆแบบนี้ โดยอาจารย์นิติกฤตมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ